และคลิปนี้นะคะเหมียวจะมารีวิวนะคะครีมที่เหมียวเคยใช้ทั้งหมดนะคะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าตัวไหนนะคะเหมียวใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ตัวไหนดีไม่ดียังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันทีละตัวเลยค่ะ แบรนด์นี้นะคะ ใครไม่เคยใช้นี่พลาดมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับเหมียวกันที่ช่องแม่เหมี่ยวรีวิวกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเหมียวจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การใช้ครีมบำรุงผิวหรือว่าโลชั่นบำรุงผิวนั่นเองนะคะ ซึ่งเหมียวก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนนะคะ อาจจะเคยหาซื้อครีมหรือโลชั่นนะคะ มาทาเพื่อให้ผิวเราดูเนียนดูขาวใสขึ้นใช่ไหมคะ และคลิปนี้นะคะเหมียวจะมารีวิวนะคะครีมที่เหมียวเคยใช้ทั้งหมดนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าตัวไหนนะคะเหมียวใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ตัวไหนดีไม่ดียังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันทีละตัวเลยค่ะ ค่ะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นกานิเย่นะคะ Body Light Complete Extra Whitening Repairing Serum Milk UV นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเน้นในเรื่องของความขาวกระจ่างใสนะคะ หลังจากที่เหมียวเคยใช้เนี่ยความรู้สึกส่วนตัวคือเนื้อครีมค่อนข้างที่จะซึมค่อนข้างที่จะดีนะคะ ในระดับกลางๆนะคะสำหรับเหมียวแล้วก็กลิ่นนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะออกไปทางเอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็คือจะเป็นกลิ่นแบบเลมอนนิดๆนะคะ แล้วก็สูตรนี้เหมียวคิดว่าเขาเน้นมาในเรื่องของผิวใสอยู่แล้วนะคะ ความรู้สึกส่วนตัวก็คือชอบนะคะ แล้วก็มีป้องกัน UV ให้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับตัวป้องกันแสงแดดนี้ก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะคะสำหรับการใช้ครีมหรือว่าโลชั่นนะคะ มาทาผิวของเรานะคะ เพื่อที่ให้ผิวของเราไม่โดนแสงแดดทำลายนั่นเอง ตัวนี้ก็คือผ่านนะคะ ค่ะและตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ จะเป็นซิตตร้าซึ่งตัวนี้อยากจะบอกว่าเพิ่งจะซื้อมาใช้ได้ไม่นานนะคะ ยังมีอยู่นะเยอะด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นซิตตร้า Natural Glow UV Aura นะคะ Hand and Body Lotion นะคะ ซึ่งก็จะบำรุงทั้งเรือนร่างของเรานะคะ แล้วก็มือของเราด้วยนะคะ ก็สามารถทาได้ทั่วเลยนะคะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของตัวธนาคารแล้วก็มะขามนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเป็นวิตามินแล้วก็คอลลาเจนด้วยนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะคะ ในการบำรุงผิวของเราแล้วก็เสริมคอลลาเจนให้ด้วย แล้วก็ป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะแล้วตัวนี้นะคะเท่าที่เหมียวใช้นะคะมันก็รู้สึกค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ เนื้อครีมค่อนข้างที่จะเวลาทาเนี่ยจะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีนะคะ ไม่ได้ว่าซึมช้าหรืออะไร แต่เหมียวจะติดอยู่ตรงนิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าเนื้อครีมตัวนี้นะคะ ถ้าสำหรับคนที่มีผิวที่คล้ำนะคะ เหมือนเหมียวอย่างนี้นะคะ เวลาทาเข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนกับลักษณะเหมือนครีมมันจะลอยหน่อยๆ มันจะวอกๆอะค่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่มีผิวที่ค่อนข้างที่จะขาวหรือว่าผิวสีผิวกลางๆนะคะ มันก็จะปรับสีผิวของเรานะคะ ให้ดูสว่างใสขึ้นทันทีเลยนะคะ ตัวนี้ กลิ่นนะคะก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะก็หอมอยู่นะคะตัวนี้ก็ผ่านนะคะและเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวต่อไปนะคะตัวนี้นะคะเหมียวก็เห็นในรีวิวทางโซเชียลนะคะก็เลยไปลองซื้อมาใช้ดูนะคะจากแอป Shopee นั่นเองก็จะเป็นตัวนี้ค่ะจะเป็นกระปุกนะคะลักษณะจะเป็นกระปุกจะเป็น AR วิตามิน E นะคะ Moisturizing Cream นะคะซึ่งตัวนี้นะคะจะมีตัวส่วนผสมของวิตามิน E นะคะซึ่งบำรุงผิวให้ดูขาวขึ้นซึ่งในรีวิวส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าตัวนี้ใช้ขาวนะคะซึ่งเหมี่ยวจากประสบการณ์ที่เหมี่ยวใช้เหมี่ยวสั่งมา3กระปุกก็ค่อนข้างที่จะผิวขาวขึ้นจริงๆค่ะแต่ก็คือมันก็ต้องขยันทาหน่อยแล้วก็ลักษณะครีมเขาจะดูเป็นเข้มข้นมากๆเลยนะคะทุกคนมันจะออกเนื้อครีมแบบว่าเป็นแบบขาวๆอย่างเงี้ยแล้วก็เข้มข้นแล้วเวลาทาเนี่ยมันก็จะซึมเข้าสู่ผิวเราค่อนข้างดีนะคะตัวนี้ยังไม่หมดเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะแล้วก็กลิ่นหอมมากๆคล้ายๆกลิ่นของการนิเย่เลยนะความรู้สึกนะคะนี่ค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ตัวต่อไปเลยนะคะแบรนด์นี้นะคะใครไม่เคยใช้นี่พลาดมากๆเลยนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะจะเป็นของเภสัชนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้นะคะเหมียวก็เคยทดลองใช้ทั้ง3สีแล้วนะคะแต่สีที่ชอบมากที่สุดก็จะเป็น2สีนี้ด้วยกันนะคะและเหมียวก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะก็อาจจะเคยซื้อมาใช้กันแล้วนะคะใครไม่เคยซื้อมาใช้นี่ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะเพราะว่าแบรนด์นี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะดังนะคะเกี่ยวกับเรื่องรีวิวว่าใช้แล้วจะขาวจริงๆนะคะแล้วก็สีที่คนนิยมใช้มากที่สุดเหมียวก็คิดว่าน่าจะเป็น2สีนี้นะคะก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะคะแต่เหมียวขอรีวิวเป็นตัวนี้ก่อนนะคะตัวนี้นะคะจะเน้นในเรื่องของแบบว่าแก้ไขเกี่ยวกับจุดด่างดำนะคะบนผิวของเรานะคะเพราะว่าตัวนี้เขาจะมีเกี่ยวกับส่วนผสมของอัลฟาอาร์บูตรินนะคะแล้วก็วิตามินนะคะ B3 นั่นเองนะคะก็จะช่วยในเรื่องของจุดด่างดำบนผิวให้ดูขาวกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ตัวนี้จะมีตัว UV ป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ แล้วก็กลิ่นนะคะค่อนข้างที่จะหอมนะคะกลางๆนะคะเวลาทาก็ซึมซาบเข้าสู่ผิวได้รวดเร็วด้วยนะคะตัวนี้ปลื้มมากๆเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่สีต่อไปนะคะสีนี้นะคะจะเป็นสีชมพูซึ่งตัวนี้เหมียวอยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆแล้วก็ถูกใจมากๆเลยนะคะก็ตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมของคอลลาเจนค่ะซึ่งมันจะเติมเต็มให้ผิวเราดูอ่อนเยาว์นะคะดูนิ่มขึ้นสดใสขึ้นนั่นเองแล้วก็จะมาในเรื่องของปรับผิวให้ขาวขึ้นด้วยนะคะส่วนเรื่องป้องกัน UV ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลังจากที่ใช้แล้วรู้สึกว่าชอบนะคะแล้วก็ประทับใจสีนี้มากที่สุดนะคะในแบรนด์ของเภสัชนั่นเองและในส่วนของผลลัพธ์นะคะที่หลังจากใช้แล้วนะคะก็รู้สึกว่าขาวกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะแต่บางคนนะเขาก็จะมีรีวิวนะคะมาว่าขนแขนดูเยอะขึ้นดกดำขึ้นนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้นะคะและมีผลลัพธ์อย่างที่เหมียวบอกก็สามารถคอมเมนต์นะคะมาคุยกันได้นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวต่อไปเลยนะคะตัวนี้นะคะเหมียวก็ปลื้มมากๆเลยนะคะก็จะเป็นของ นิวเวียนะคะ C&E นะคะแล้วก็ C&A นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่สูตรนี้ก่อนนะคะสูตรนี้นะคะจะเป็นส่วนผสมนะคะของวิตามินซี4ชนิดนะคะแล้วก็จะมีวิตามิน E นะคะเป็นสูตรเข้มข้นแล้วก็จะผสมนะคะตัว UV filler ก็คือป้องกันแสงแดดนั่นเองกลิ่นของเขาก็จะออกกลิ่นส้มๆนะคะตัวนี้เวลาทานะคะก็จะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดีด้วยนะคะแล้วก็เวลาใช้เนี่ยหลังจากที่ประสบการณ์ที่เหมียวใช้นะคะตัวนี้ก็จะรู้สึกเวลาทาแล้วสบายผิวนะคะกลิ่นไม่แรงมากนะคะแล้วก็กลิ่นหอมนะคะทาแล้วรู้สึกผ่อนคลายนั่นเองในส่วนของผลลัพธ์นะคะเกี่ยวกับหลังใช้นะคะก็รู้สึกว่าผิวค่อนข้างที่จะดูขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะก็คือถ้าเกิดเราใช้อย่างสม่ำเสมอก็จะเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนนะคะตัวนี้นะคะ ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้จะมีส่วนผสมของ C&A นะคะซึ่งเขาบอกว่าจะมีส่วนผสมของวิตามิน A แล้วก็สารสกัดจากเม็ดองุ่นนั่นเองแล้วก็วิตามิน C นะคะแล้วก็ผสมสาร UV นั่นเองเพื่อป้องกันแสงแดดเหมือนกันซึ่งตัวนี้เหมียวอยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆแล้วก็ถูกใจเหมียวมากๆนะคะแล้วก็เวลาทานะคะตัวนี้จะเย็นมากนะคะจะรู้สึกเหมือนเราทาแล้วผิวเราจะรู้สึกเย็นๆสดชื่นสดชื่นนะคะแล้วก็ทาแล้วนะคะผิวจะดูกระจ่างใสนะคะขึ้นโดยที่มันจะปรับผิวเราให้ดูขาวขึ้นนั่นเองมันจะคล้ายๆกับตัวซิตตร้าธนาคารตัวนี้นะคะแต่ตัวนี้จะปรับให้ดูขาวแบบน้อยลงหน่อยอะค่ะซึ่งมันก็จะไม่หลอกมากสำหรับคนที่มีผิวคล้ำอย่างเหมียวมันก็ทาแล้วก็รู้สึกว่ากำลังดีนั่นเองนะคะตัวนี้คือปลื้มมากๆเลยค่ะค่ะแล้วเรามาดูตัวต่อไปนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นสูตรที่แตกต่างนะคะจากตัวอื่นที่รีวิวมานะคะมันจะเป็นหัวเชื้อนั่นเองนะคะจะเป็น alpha arbutin นะคะซึ่งตัวนี้เหมียวไปเจอในรีวิวใน Shopee นั่นเองนะคะเหมียวก็เลยลองสั่งมาใช้นะคะซึ่งตัวนี้เขาบอกว่ามันจะปรับผิวให้ดูขาวข้ามคืนนะคะซึ่งเอาไปผสมกับครีมโลชั่นตัวอื่นๆที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนะคะและหลังจากที่ใช้แล้วนะคะก็รู้สึกว่ามันช่วยได้จริงๆนะคะแต่ตอนที่เหมียวใช้เหมียวทาแบบว่าทาแบบเปล่าๆเลยนะไม่ได้ผสมอะไรก็รู้สึกว่าตรงที่เราด่างดำหรือว่าตรงที่เราเป็นแบบว่าเหมือนจุดอะค่ะที่สีเราไม่สม่ำเสมออะไรอย่างนี้นะคะก็ทำให้ดูขาวขึ้นใสขึ้นนั่นเองตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะแล้วเรามาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนะคะตัวนี้ก็เป็นครีมที่โด่งดังในโซเชียลเหมือนกันนะคะและณปัจจุบันเนี่ยก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะคะแล้วก็รู้สึกปลื้มไปกับมันนะคะนั่นก็คือ นี่เลยค่ะจะเป็นเซรั่ม BP นะคะเซรั่มไลโคปีนนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้นะคะก็เขาบอกว่าสกัดมาจากมะเขือเทศนะคะสูตรเข้มข้นนะคะซึ่งถามว่าตัวนี้ใช้ดีไหมใช้ดีมากนะคะสำหรับความรู้สึกของเหมียวที่เคยเทียบใช้กับครีมตัวอื่นๆนะคะตัวนี้จะขาวขึ้นเห็นได้ชัดนะคะแล้วก็เนื้อครีมของเขาค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนเจลนะคะแล้วก็มีสีแบบส่วนผสมที่เป็นกากเพชรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะวิ้งวิ้งนะเป็นสีทองทองนะคะละเอียดมากเวลาทามันก็จะไม่ได้เห็นนะคะมันก็จะดูแบบว่าเป็นแบบใสๆนะคะแล้วก็ กลิ่นนะคะค่อนข้างที่จะหอมนะคะ ใช้หลังอาบน้ำนี่คือดีมาก มันจะซึมเข้าสู่ผิวเราได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือโอเคมากๆนะคะ แล้วปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะคะค่ะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นครีมและโลชั่นนะคะ ที่เหมียวได้นำมารีวิวและมาแชร์กับเพื่อนๆและคุณแม่ๆได้ชมกันนะคะ และเหมียวก็หวังว่านะคะ คุณแม่ๆและคุณเพื่อนๆนะคะ อาจจะใช้ไปเป็นแนวทางนะคะ ในการตัดสินใจเลือกซื้อมาใช้กันดูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเหมียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย